พระราชพิธีอุปสมบทนาคหลวง พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพาร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีมาตั้งแต่ต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์และมีโบราณราชประเพณีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สามเณรผู้สอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้เป็นนาคหลวงสายเปรียญธรรมอุปสมบทในพระบรมราชานุเคราะห์
สำหรับนาคหลวงเนี่ยนะคะก็คือผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทในพิธีอุปสมบทนาคหลวงนะคะซึ่งจะมีขึ้นในพระบรมมหาราชวังคือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม